สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoNexus Reviews Welcome BACK วันนี้ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความตื่นเต้นในตลาดรถระดับโลกอย่างแท้จริงนั่นก็คือ 2026 JAC Hunter Double Cabin 4 4 กระบะสายพรีเมียมที่มาพร้อมดีไซน์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแบบเหนือระดับตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความดุดันและความหรูหราในเวลาเดียวกันเหมาะกับทั้งสายลุยและสายหรูที่ต้องการความแตกต่าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก 2026 JAC Hunter Double Cabin 4 4 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิดที่เน้นความแข็งแกร่งผสมความโฉบเฉี่ยวทันสมัยอย่างลงตัวด้านหน้าของตัวรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่สไตล์ bold grille ดีไซน์แนวตั้งที่ให้ความรู้สึกทรงพลังมาพร้อมชุดไฟหน้าเลดทรงคมที่ติดตั้ง Daytime Running Light แบบ Signature ที่ให้แสงเฉียบชัดทุกมุมมองยิ่งเมื่อเปิดไฟตอนกลางคืนจะยิ่งสร้างภาพลักษณ์ที่แตกต่างและหรูหราบนฝากระโปรงมีเส้นสายที่คมชัดลากยาวไปจนถึงด้านข้างตัวรถ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและพลังงานที่พร้อมทะยานไปข้างหน้า มุมมองด้านข้างของตัวรถดูสง่างามมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังแบบแอโรไดนามิกผสานเข้ากับล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบหลายก้านเคลือบโครเมียมที่ช่วยขับให้ตัวรถดูหรูหราและมั่นคงทุกมุมมองช่องล้อถูกออกแบบให้ดูแน่นและดุดันรับกับตัวถังแบบ double cabin ได้อย่างลงตัวประตูขนาดใหญ่เปิดปิดได้อย่างมั่นใจส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำยุคที่วางตัวแนวยาวโดดเด่นแม้ในยามค่ำคืนพร้อมกันชนหลังที่ผสมผสานทั้งความแข็งแรงและความหรูหราตัวกระบะถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริงและดูมีสไตล์ไปพร้อมกัน เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยในพื้นที่ทุรกันดาร เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่แตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน JAC Hunter 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ SUV พรีเมียมระดับสูงวัสดุที่ใช้ภายในเป็นแบบ Soft Touch คุณภาพสูงผสมผสานโทนสีเข้มและวัสดุตกแต่งแบบเมทัลลิกให้ความรู้สึกทันสมัยเบาะนั่งแบบหนังนุ่มรองรับสรีระได้ดี เยี่ยมทั้งตอนขับและตอนนั่งโดยสารพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายและสะดวกสบาย แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบสัมผัสที่เชื่อมต่อระบบสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางในตัวหน้าปัดดิจิทัลดีไซน์ล้ำสมัยแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้พวงมาลัยยังเป็นแบบมัลติฟังก์ชันที่ให้คุณควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้ว ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนให้ความเย็นทั่วถึงตลอดห้องโดยสารพร้อมช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกที่นั่ง บริเวณคอนโซลกลางออกแบบอย่างประณีตมาพร้อมคันเกียร์ดีไซน์หรูและปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อน 4/4 ที่ใช้งานง่ายนอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB ที่วางแก้วน้ำ ช่องเก็บของมากมายและระบบ Ambient Light ภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับโทนสีสร้างบรรยากาศได้ตามต้องการหลังคาติดตั้งไฟแบบเลดดีไซน์เรียบหรูสไตล์พรีเมียม และยังมีที่วางแขนตรงกลางแบบหุ้มหนังเพิ่มความรู้สึกหรูหราและใช้งานได้จริง ในด้านสมรรถนะ 2026 JAC Hunter Double Cabin 4/4 ถูกออกแบบมาเพื่อให้พร้อมลุยทุกสภาพถนนขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้กำลังมหาศาลอัตราเร่งดีเยี่ยม และแรงบิดสูงช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างราบรื่นเกียร์อัตโนมัติทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำระบบขับเคลื่อน 4/4 แบบ Full-Time ช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นเลิศพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบทางลื่น หรือโหมดออฟโรดตัวรถตอบสนองได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมขับนุ่มแม้ในเส้นทางขรุขระในขณะที่ยังให้ความมั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยก็ถูกจัดเต็มเช่นกันมีทั้งระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดรอบคันช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ระบบถุงลมนิรภัยถูกติดตั้งรอบคัน เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านราคาของ 2026 JAC Hunter Double Cabin 4/4 ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยราคาวางจำหน่ายในตลาดโลกคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1,200,000 ถึง 1,400,000 บาทขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นของแต่ละประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์เทคโนโลยี และดีไซน์ระดับพรีเมียมที่รถคันนี้มอบให้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มองหารถกระบะสำหรับใช้งานจริงจังหรือคนที่อยากได้กระบะที่ดูหรูและมีสไตล์สำหรับชีวิตในเมืองนี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากมองภาพรวมทั้งหมด 2026 JAC Hunter Double Cabin 4/4 คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีในระดับที่เหนือชั้นดีไซน์ภายนอกดูทรงพลัง และมีเอกลักษณ์ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และความทันสมัยระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะตอบโจทย์ทั้งบนถนนและออฟโรดได้อย่างดีเยี่ยมพร้อมราคาที่แข่งขันได้ในตลาดระดับโลกรถรุ่นนี้ จึงมีศักยภาพที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตลาดรถกระบะยุคใหม่อย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดของการรีวิว แบบจัดเต็มสำหรับ 2026 JAC Hunter Double Cabin 4 4 หากคุณชอบรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ไว้ใช้งานแต่ยังสะท้อนตัวตนความมีสไตล์และความพรีเมียมในทุกมิติรุ่นนี้ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดฝากกดติดตามช่อง AutoNexus Reviews Welcome BACK เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ